Multiplayer host game แล้วก็ เราจะเล่นโหมดอะไรกันนี่
เอาโหมดแบบ hard ไปเลย
Survival
เอาตัวรอดนะเอาตัวรอด
เฮียแบบ เอาแบบมี fucking hard very very hard มีปะ
อย่าไปฟังมันบ่อย
มี fucking shit fucking noob แล้วก็ fucking หัวดอน
report สัสิวลาเฮียพูดหยาบใส่กู เฮ้ยงู
เฮ้ย
อุ้ยไม่เล่นแล้วมีดอยู่ไหนนี่
ไหน
งูกูได้ยินเสียงงูแต่ทำไมไอ้เหี้ย
มีกด เออมีอยู่ไหนวะ
ไอ้กีดมึงอัด
จะมาเรื่องว่ามีเมีย
ยังกีด
อ่านแล้ว
มันมีมีดด้วยเหรอมันต้องเดินไปหา
I have tonight
แล้ว
ในกระเป๋า
แล้วไอ้มันหมดฝึกซ้อมมาจะมาเล่นในความจริงมันถ้าเล่น
อ๋อมัน
ใช่
หมดเนี่ยต้องได้
ต้องเก็บ
ใช่ใช่อันนั้นหมดฝึกซ้อมเราต้องเก็บกิ่งไม้เก็บหินอะไรแบบนี้เพื่อเอามาทำมีด
ไปกระเป๋าเหรอ
เก็บไงวะ
ใช่ครับ
กระเป๋าไม่มีเหี้ย
หากิ่งไม้หา
เฮ้ยเห็
ได้เลยอะ
หิน
ดไม่ทราบชื่อ
กดอะไรดูกระเป๋าอาการ
กดไอตัว
เห็ดแซ่บ
ซีอะบอยแล้วก็มันจะมีรูปกระเป๋าอะกระเป๋า
กด F
ใช่ใช่ใช่
เป้ประดิษฐ์นอนหลับ
อ๋อกด E
เอ้
สมุด
เก็บ
ยยังไม่มีมีดในมีดนี่
เถาวัลย์เก็บ
ฮันมีดไม่มีจริงอะ
เฮ้ยเราต้อง
ไม่เราต้องคราฟเองอุ้ยเหี้ยเสียงงู
ตายโอ้
กูต้องไปคุ้นเล็กมาเลย
ในงู ไหน
<laughs> เก็บเถาวัลย์
ไม่เล่นละกู
ไม่เล่นพ่อ
ในงู วันนั้นกูไปดูในเว็บสีเหลืองดำอ่ะมันเอาหยวกกล้วยเนี่ยมาเสียบบลูทูธไอ้เหี้ย
เว็บเหลืองดำ
เหลืองด
เป็นไงกูเซ็นเซอร์ด้วย
<laughs> โอเคขอบคุณนะบอย
ตาลายมากเลยอ่ะเวียนหัวจะอ้วก
ำเว็บพี่พรนะ
เออทำไมตาลายอย่างวะมุมกล้องปรับยากอย่างวะ
โอ้
ใช่ไหม
เฮ้ยนกไอ้เหี้ยนก
มัน เคยเห็นหรือบอย
ไม่เคยเห็น
เฮ้ยตรงนี้มันมี
บอยมึงดิ
เนี่ย
เฮ้ยทำไมมันปลูกพืชเรียงกันอย่างเงี้ยบ้านคนป่าแถวนี้แน่เลยบอย
การดูไว้การนกอะเวลา
นี่ไงมันมีแคมป์ข้างหน้านี่
ข้างหน้าไง
เฮ้ยบ้านคนป่าบุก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 เราสู้มันได้เชื่อกู
ไหนก็วะ
ไหน
นี่ไงบ้านคน
ไอ้บอยบอย
เฮียกูเฮียอะไรเลยเฮียไม่ใช่พ่อกูไอ้สัส
ป่า <laughs>
ไม่ใช่พ่อกู
นี่แผนที่แผนที่แผนที่เก็บแผนที่บนเก้าอี้นี่
กูได้ยินเสียง
ไหนแผนที่
เก็บหม้อด้วยเก็บ
ไหน
ตอนนี้แป้นดีกูยิบแล้ว
ช้อนด้วย
ไหนเก็บเคีย
ไหนแผนที่ไหน
ไหนวะ
เก้าอี้ไงไม่เห็นเหรอ
ไหนแผนที่
ไม่เห็นที่อะไรเลย
เก็บไปแล้ว
ตัวยิบ
เสียใจด้วยนะครับกูเก็บแล้ว
ไหนแผนที่ไอ้สัส
ตอนนี้มึงเอาแป้นตีจากกูไปซึ่งก็ มึงก็เอาไปใช้เดี๋ยวกูเปิดให้
ไหน เหี้ยลูกธนูชนเผ่าอะไรนี่
นี่มันอยู่ที่กู ซึ่งมันออกเปล่าเป็นตีตุ่มปะ
เนี่ยแผนที่มันเอาออกไม่ได้
เฮ้ย ไอ้กิจ
ฮะ
ไอ้การนี้ไม่รู้ใครเวฟห้องนึกเอาไปหลืมเสียปลั๊กไอ้เหี้ย
เฮีย
เฮ้ยคน
นี่นี่
นี่ของหนาวเลย
ป่า
นี่ลูกธนูลูกธนูชนเป่า
ไอ้เหี้ยเล่นไหนไหนไอ้นั่นนี่แผนที่นี่
เฮ้ย เฮ้ยเสียงเฮียอะไรวะ
อ่านกระป๋องเก็บ
นอกนอกนอกเสียงนอกเสียงนอก
มีเล็กแต่ว่า
เฮ้ยการนี่หิน นี่หินนี่เห็นโมหนกมือกูนี่ไหมนี่
ฮะ
ไม่อยากเห็นอ่ะไปแล้ว
นี่ที่นอนนอนได้
เฮ้ย
คุยเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยบอยให้
การนี้หินการ
ครับครับนี่แหละครับ
อ้าว
เราเป่าไว้ทำไมหิน
มัน ให้กูเปิด
ทำไรอ่ะ
เอาแบบปลาใส่หัวโผ
กล่องปฐมพยาบาล
<laughs> ไอ้สัตว์หยาบคายเฮีย
อะไรวะพ่อ
มันมีแบบฆ่ากันเองได้ไหม
เฮ้ยนี่มันที่นอนนี่
เอาไว้นอนไว้ชีวิตสุดท้ายไหม
ไอ้เหี้ย
ขนมตามโต๊ะอะเก็บได้
ไอ้สัตว์ ตั้งแต่กูไม่อยู่เนี่ย
เฮ้ยมีดกระดูก
ปากดีจัง
มีดกระดูก
อะไรโว้ย
เนี่ย
เฮ้ย
ไดคาลิเวอร์
เฮ้ยอะไรมันหวังหินยังไงไหม
เฮ้ยเกิดอะไรกูนอนเหรอ กูหลับอยู่
เอาวางหินเหรอกดตัวอื่นไงกดสี่กดทีกดขี
เฮ้ยมันตื่นยังไงอ่ะ
ทำไมบอยเดินติดหรอ
กับตัวอีซ้ำบ่
ไม่กดตัวทีก็ได้
กูไม่ตื่นอ๋อคลิก
เอ้ยมันบอกว่าไม่มีแมปการเชื่อมต่อหมดเวลากันตะพองการเชื่อมต่อหมดเวลาอะไรเนี่ย
แต่แน่แต่เรายังอยู่กันเนี่ยอะไรนี่
ไม่นะ บอยอันเละบอยไปไหนบอยยืนเดิน
หมดเวลาแล้ว
บอยบอยอยู่กับกูบอยก็เดินเดินอยู่นี่มีแต่บอยเฮียบอยก็ได้เดิน
มีแต่บอยอ่ะ
เฮ้ยนี่
จิบหายกันหลุดกันหลุดแล้ว
อยู่กับกู
ฮะกูรุดเหรอ
เออกันศูนย์ เอาเนี่ยกัน
แต่นี่กูอยู่นี่นะกูเดินอยู่
สูนี้อะไรกันอยู่กับกูไอ้สัส
ใช่บอยเอามีดหินมาดีดิ
ไอการ
ฮะ
เพื่อนหายแล้วเนี่ยไอ้เฮียเลยแต่มึงกับกูเนี่ยไอสัตว์ไปไหนกันแล้ว
วาง
ไปไหนวะ
ขยายพอดี
มันอยู่แถวไหนวะ
เฮ้ยมึงอยู่ไหนกัน
พอดี
เฮ้ยพวกมึงอยู่ในนี้
อยู่ที่เดิมเลยไม่ไปไหน
อยู่ตรงที่เดิมอยู่ที่เดิมเสมอ
เฮ้ยพวกมึงมันพวกไม่พัฒนาไอ้พวกอยู่กับที่ไอ้สัส
รอเธอกลับมา
ไอ้เหี้ยกูไปหาผมไม่อยู่คนอะไรก็ไม่วิ่งเว้ยเมื่อกี้ มึงอยู่ไหนกัน
นี่ตรงนี้นี่กระโดดเลยนี่
ไหนวะทำไมมันขึ้นชื่อวะอ๋อเจอเร็วไปเร็วการมาเร็วมาเร็วการเจอเร็ว
นี่
อ๋อในบอยขอบอยไข่ดอก
ไม่ฉายนะเฉือ
น้ำนี่เหยียบไม่ได้เหรอ
กูเหยียบลงไปแล้วไม่เห็นเป็นไรเลย
มาลองเหยียบดูอะ
ไอ้บอยตอแหลกูไอ้เหี้ยไอ้บอยตอแหลกู
ไอ้เหี้ยคนโง่ไอ้สัสเชื่อด้วยไฟ
ไอ้เหี้ย
ไอ้นี่มึงเห็นต้นนี้มานี่
กูเหยียบไปแล้ว อุ้ยนกตายกูเก็บกูชอบ
นี่
แล้วมีดทำยังไงอะมีดอยากได้มีดบ้างอะ
เอออยากได้คาลิเบอร์
ไม่บอกไม่กูไปเก็บอ่ะมีเห็นมันวางอยู่บนนั่นน่ะ
ไหนอ่ะมันอยู่ตรงไหน
เอาหินทุบหัวแม่งไอ้สัตว์มา
บอยมันอยู่ตรงไหน ไม่งั้นไม่มีมีดนะเอาไปนำทางไปหน่อย
คนที่มีต้องนำ
โอ้ยเสือเสือเสือใช่ไหมไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยช่วยกู
อุ้ยเหี้ยเสือเหรอ
อะไร อะไรมึง
เสือยัดด้วยเสือเสือกัดเสือกัดกูไปนะ
เสืออะไรทำไมกูไม่เห็นนี่
เสือกัดไอ้กุดอยู่ บอยบอกกาวเกินเปล่า
เหี้ยเลย ไหนว่ามันเล่นเสือ
ไอ้กูภาพหลอนเลยกูหิวไอ้สัตว์เรื่องไอ้เหี้ยเสือไอ้สัตว์ไอ้กูเห็นเสือไอ้เหี้ย
กูไม่เห็น เฮ้ยกูไม่เห็นนี่การเห็นประกัน
ไหนอ่ะ
กูเห็น
มึงเห็นอยู่สองคนผมพูดปัญญา
เมื่อกี้
นั่น
อ๋อนี่
นั่นหรือเปล่าเดี๋ยววิ่งอ่ะ
เสือกัดมึงกิน
ไอ้
กินหาอะไรเด็ก
อันนั้นอย่าไปเสือ
เป็นแผลไหม
เสือ เสือเสือเสือแม่งไอ้เหี้ยตัวเล็กแบบเลยสัส
เป็นแผลไหมเป็นแผลไหมเป็นแผลไหม
ไอ้เหี้ยอุ้ยไม่กูเจ็บกูเจ็บไอ้เหี้ยกูตาย
มึงกดซี
ไหนเสือไอ้สัส
มึงกดซีใช่ไหมแล้วก็หาแว่นขยายกิจแล้วมึงก็
เว้นขยาย
นั่นหนอนเสื้อยางหน้าแต่ว่ามันเน้นหมดเราชาบอยเนี่ยบอยวิ่งมา
หมุนดูตัวเห็นไหม มันหมุนได้กิจมันหมุน
ไม่การพเราเน็ตเร็วไอ้พวกนั้นเน็ตช้า
ขวาหมุน
หมุนไงวะ
นี่ไง กูว่ากูรุดว่ะในตรงนั้น
คลิกขวาคลิกขวาคลิกขวาแช่หมุนไปมา มันจะหมุนข้อเท้า
ไอ้เหี้ยกูโดนขาข้างขวากูไอ้สัตว์ตบ
ไอ้เหี้ย
ที่แขนมีไหม
ขา
กูไม่เคยเห็นกูไม่เห็นดีนี่
แขนอยากเห็นเลยสัตว์แขนไม่มีไหมมันอยู่ที่
ไม่เลวเดียวเป็นตัวเลยเสื้อ
ขา ไอ้เหี้ย
อยู่ที่ขาใช่ไหม
ใช่ใช่
มึงต้องไอ้นั้นกิจเขาเรียกอะไรนะมึงต้องไปหาต้นไม้ที่มันมีดอกสีเหลืองเป็นดอกใบแหลมๆอะอยู่เหมื
ไปหาจากไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
อนใบขมิ้นอะ
เนี่ยมึง
เดินหาดีแล้วเอาทำครับ
มามึงตามกูมากินเนี่ยมึงตามกูมา
บอยบอย การการ
มาแล้วบอยมาแล้ว
การ
มึงหาต้นไม้ที่มันมีดอกสีเหลือง
ไปอยู่เนี่ย
การ
ดอกสีเหลือง
มีดอยู่ไหนกัน
ดอกสีเหลือง
มีดไม่รู้อะไรเดี๋ยวเราถูกไม่แล้วไอ้เจ้าอายุเดียบัลเลตบ้างไอ้มีดกันด้วย
กินนี่กินนี่นี่นี่
นี่เหรอ
เอออยู่ที่มึงถืออยู่ในมือได้
เห็นไหม อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่กูบอกเฉยๆว่า
แล้ว
การห้า
มันมีลูก
การห้าเจอจากตรงไหนอ่ะการลงไปยิบดูมัน
เนี่ยตามในเนี่ยเดินมันมีอยู่อันเดียวในห้องครัวตรงข้างไมโคร
กินว่าเราจะเดินกลับถูกปะวะ
เฮ้ยกูไม่ได้มาสำรวจป่าไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย
ว้าว
ไอ้กินนี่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 
ให้กูมาตัวหาพง
นี่
นี่มันสีม่วงนะบอย
ไม่ใช่อันนี้ก็ไม่ใช่เหมือนกันกูบอก
กูตายกูว่ากูตายแน่
กู
ไอ้เหี้ยนี่กูเหลือครึ่งหลอดแล้วโว้ย
เฮ้ย
เฮ้ยกินนี่
เหมือนที่ผลิต
ทุกคนอยู่ไหนกัน
นกแก้ว
อะไร
เนี่ย
หยิบเลยแม่งซากนก
เราไม่ได้มาหาไอ้เหี้ยที่บอกว่าบอย
เฮ้ยเรามีตัวนึง
กินเอาหลงเลยเพื่อน
อยู่ที่ไหนเปิดดูได้
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกด F กินทำไมเลือดมึงเหลือเท่านั้นวะ
จะถามอยู่กับไอ้สัตว์
มันมีคนพามึงวิ่งมั่วแน่เลยทำให้มึงเลือดลดเดี๋ยวกูจะช่วยมึงเองเพื่อนไป
แม่งเสือตะคุบไอ้สัส
ก็มึงก็พากูวิ่งมั่วเนี่ย เฮ้ยเหี้ยเสือตะปบกูจะตายแล้วบอยกูไม่มีเหี้ยอะไรเลย
อืม หินมันอยู่ตรงไหนวะ
ไอ้กิจมึงต้องมามึงต้องเชื่อกูมันต้องเดินตามกูเว้ย
เดี๋ยวเราหา หินก่อน
เฮ้ย
กันอยู่ตรงนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยว
โคโคนัท
ได้มา
เรากลับมา
เรารอตรงนี้ซัมเมอร์
ตรงนี้คือทิศ
ไอ้เชี่ยแล้วกูไม่มีอะไรเลยอะบอยมันมีกิ่งไม้กูบอกว่าอุ้ยเจอกิ่งไม้แล้วกูได้ทำไอ้นี่ก่อน
อยู่ทางทิศเหนือโอเคอยู่ทางทิศเหนือเรื่อย
อะไรวะไอ้พวกมันคราฟยังไงแล้วนะ
ครับเลย
กด N เหรอครับครับอาวุธอะ
กด C ก็ได้แล้วก็มันมีคำว่าประดิษฐ์ที่เป็นรูปมือถือกิ่งไม้อะแล้วก็มันก็เข้าสู่หน้านู้นเลยกดตัว
ๆใช่
C
เอ็นอะมันเหมือน เราเปิดสมุดเอาวางของวางไว้
อ้าวบอย หัวใจเต้นแบบดังมากเลยก็อยู่ได้ไม่นานแล้วบอย
ไอ้กิจเลือดมึงไม่มีแล้ว
ใช่บอยเนี่ยกูจะนอนตรงนี้แล้วเว้ยกูจะตายดิไม่ใช่
มึงกด control ดิ
control อืม
แล้วเดี๋ยวกูส่งชินบัญชรไปให้ในเฟซมึงเตรียมอ่านเลยฮะ
<laughs>
เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวพอมึงสวดของบอยเสร็จเดี๋ยวที่กูบทแผ่เมตตาต่อเลยไอ้เหี้ยให้เจ้ากรรมนาย
ไอ้บอยกูจะตายสมุนไพร
โอ้
เฮียมึงโดนแผลไม่เบี้ยพิการกูมึงร่ำเนี่ย
สมุนไพรสมุนไพรอะบอยสมุนไพร
มึงโดนจงอางขบเปล่าไอ้เหี้ย
เนี่ยเดี๋ยวมึงเชื่อกูกิจมึงเดินตามกูกูจะเจอไม้เหี้ยข้างหน้ากูเฮ้ยกินนี่
นี่พง
กิจมึงต้องกินไอ้เนี่ยมันจะหาย เห็ดเนี่ยเห็ดไม่ทราบชื่อ
หายจากโลกไปเลย
กิจมึงเอาอันนี้ไปกินกิจ
เฮ้ยขอบคุณนะ เมื่อกี้เอามันรักษาได้ถูกโรคก็มึงปัญญาอ่อนนี่นะ
<laughs> ไอ้เหี้ยกูนอนเลยกูนอน
กูกินไอ้เหี้ย
ตาย
เอ้า
ไอ้
เหี้ย
มันเลือดตายไอ้เหี้ย
เหี้ย การมาเรียวชินบัญชรไอ้เหี้ย
ติดลบ 35 ไอ้เหี้ย ติดกูลบ
ไปในไลน์ซัดส่งบทแผ่เมตตาเลย
ไอ้เหี้ยกูกินเนื้อเพลินยังไงนี่
กินเนื้อหาเหี้ยอะไรอะ
เอา
พอนอนแล้วเราจะมีแรงมากขึ้นอ่ะ
ใช่แต่เดือจะลดนะใช่ไหม นอนเอาแรง
ไม่เลิกกูลดวะ
ใช่ถ้านอนเลื่อนรถด้วย
ยุงกัดเหรอ
<laughs> กูก็ว่ากันแหละ
มึงทำเหี้ยอะไรอยู่ในป่าก็ยุงกัดดีเหี้ย ไอ้กิจมึงจะนอนมึงยังมีแผลไหมนี่กิจ
เอ้า ก็ดิ
ไม่มีแล้วบอยแผลกูหายไปแล้วแต่กูจะตายแล้วแล้วกู
เห็นไหมไอ้
สร้าง ไปแล้วก็สร้างบ้าน
เฮ้ยบอยกูว่าเราต้องทำอะไรจริงจังแล้วนะอย่างเช่นคราฟอาวุธแล้วก็สร้างบ้านสักทีไอ้สัตว์มันใช้ได้บ้างแล้วทำมีดอะ
ก็ดิ ไปกับกระดูกสัตว์ เถาวัลย์กับกระดูกสัตว์
โอ้ย
บอยบอยบอย
ที่เป็นเชือก
เฮ้ยบางพล
บอยปลุกไอ้นี่บอยขอไอ้นี่กินดิ
เฮ้ยตัว เฮ้ยตัวนุ่นตัวกินมด
กิดกิด มึงเก็บไอ้นี้ได้ไหมมันมีกระดูกสัตว์ให้มึงเก็บไหมตรงนี้
โอ้ยโดนอะไรวะ
เฮ้ยไอ้มัน
เฮ้ยกิจตะขาบ
เฮ้ย
เริ่มมีตะขาบไอ้สัส
ตะขาบ ไอ้เหี้ยมันมีตะขาบไอ้กิจไอ้เหี้ยมันมุดลงไปในซอกบ้านแล้ว
ฮะ
มีตะขาบ
แล้วกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
ไอ้กิจมึงโดนตะขาบกัดมึงโดนทุกอย่างกัดที่
มึงอีกแล้ว
เช็คก่อนเช็คก่อนไอ้เหี้ย
นี่ทุกตะขาบกัดไอ้เหี้ย
เนี่ยบอยมีมีด ไอ้คาลิเบอร์
กิจนี่กูมียาเว้ยมึงมาเอาที่กูได้
เฮ้ยเป็นตุ่มไอ้เหี้ยไอ้กูคันแทนเลยสัตว์กูคันเลยบอย
นี่กิจนี่มึงเอาที่กูไปเนี่ย เอ้ยมึงต้องเอาอะไรมาทิ่มก่อนนั่นน่ะมึงต้องเอาก้างปลามาทิ่มให้หนองออกก่อนตบมันน่ะใช่ไหม
แล้วมันมีเหี้ยอะไรบ้างนะที่กู
ใช่ใช่ใช่ ต้องมีก้างปลาก่อนกิดไม่งั้นมึงก็อักเสบตายอย่างนั้นนะ
เล่นยากชิบหายเกมเนี้ยนี่
มันไม่ยากหรอกการแม่งโง่เหี้ย
กินมึงด่ากันว่าโง่เหรอ
เออพอเราไม่โง่เกินไป
ทุกคนเลยทำเหี้ยไม่เป็นเลยตอนนี้กูทำเหี้ยอะไรกูต้องทำอะไรตอนนี้
ไอ้เหี้ยมึงหยุดถูกทุกอย่างกัดทักทีนี่แม่งเป็นเหี้ยอะไร ลำบากเพื่อนไอ้สัส
ก็เลยไม่เป็น
มึงนี่อย่าไปเดินป่าพวกกูนะไอ้เหี้ยกูต้องพาหน่วยแพทย์เข้าไปด้วย
<laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเรียกสรรพสัตว์ไอ้เหี้ย
มึงเจ้าสัมปสัตว์ไหมเนี่ยกาวเรนเจอร์ไอ้สัส
เอาคุณนึกว่าฮาคุน่ามาทาทาไอ้สัส
ไอ้เหี้ยแล้วอยู่ไหนวะไม้ อยู่ไหน
กองไฟทำไม่ได้เหรอ
ครับ
ไปบอยนอนว่าไอ้เหี้ยมือนะ
กองไฟมันในนี้ไงมัน
เฮ้ย มันบอกว่าฉันหิวน้ำกูบอกว่าฉันหิวน้ำ
นี่ไงน้ำบอยที่กูได้เต็มเลย
น้ำกินบอยน้ำกินเลย
ไหนน้ำที่มึงเหรอมัน
น้ำสกปรกไหมกินไม่ได้นะ
กินได้พี่ไอ้เหี้ย
โอ้น้ำโคตรเปรี้ยวเนี่ย
เห็นไหมน้ำมีทางแก้พอนี้มึงยังหยัดอีก
ใครอยากตายก็แดกไปกูไม่อยาก
แค่ใจมันถึงไงไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแม่มึง
เฮ้ยกูคันเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย
กินมึงตายแล้วเกิดใหม่ไปไอ้เหี้ยเผื่อร่างกายมึงจะดีขึ้นไอ้เหี้ย
นักผจญภัย เออเดี๋ยวพระเจ้าประทานให้
ชื่อจริงก็เป็นอย่างนั้นบอกว่าบอย
ไอ้เหี้ยกูเก็บหนอนแมลงมาแล้วมันบอกว่ากินกินไหมกูแหละ
เฮ้ยกูเป็นตุ่มอีเป็นตุ่มอี
ไอ้มีสิวไอ้สัสกู
<laughs> เต็มแขนเลยเหี้ย
ไปนอนว่ะ มันไม่มีให้ก่อไฟเหรอ
มีก่อนที่จะก่อไฟต้องทำไอ้ที่บังก่อนเว้ยพอฝนตกมันก่อไฟไม่ติดไหม อีกอย่างคือใบไม้มันไม่แห้งไงมันเข้าใจปะใบไม้ต้องแห้งด้วยนะเว้ย
แล้วมัน เออกูรู้แล้วแต่ว่ามันกด ก่อไฟยังไงนะ พี่ชาย
ที่มึงก่อดีกว่าก็ไป
กูจะรู้ไหมอะไหม
เออแล้วก็กดดูสมุดใช่ไหมแล้วมันก็จะมีรูปก่อไฟอะไรนะไฟขึ้นมาใช่ไหมแต่มันกดไม่ได้ไง มันหาไม่เจอมันอยู่ไหน
อ๋อ
อะไรไม่เคยได้หรอกไอ้เหี้ยชีวิต
โอ้ยไม่เข้าใจหรอก
ไอ้เหี้ยแล้วไฟมันจะมืดเลยนี่มึงไม่มีไฟไม่มีอารยธรรมอะไรเลยเหรอ
แดกเห็ดเข้าไป
โดนคนปลาศพแน่เหี้ยตายโอ้งอะไรเม็ดนี้แหละไอ้เหี้ย
คืนแรกก็จะไม่ทำกันอย่างนั้นบอย
กินมึงอยากกินเห็ดไอ้สัส
กินได้กินได้เห็ดสีส้มกินได้กิน
ตายแล้ว
กินเลย
เห็ดสีส้มได้คาร์โบไฮเดรต
ขโมยเลท5เลยนะ
เจ็บแม่ตายแน่พวกกู
อืม
แดกเข้าไปเลยดีขึ้นไหมชีวิต ไม่ต่างจากเดิมนี่อ่ะ
มันทำที่จุดไฟตรงไหนวะ
กูกินนกแก้วได้ไหมนกแก้วสดไอ้โอ้ยถามไปกินได้ไหมวะ
ไม่ได้ไม่ได้
เฮ้ยมันมีคนเก็บหม้อไปใครมันเก็บหม้อไปวะ
ไอ้ไม้
นั่นสิไอ้คนชื่อไม้ปะ
ไอ้หม้อเนี่ยมันเอาไว้รองน้ำไม่บอกกูกินนะเนี่ยซดน้ำ
ไอ้ไม้แล้วจะแดกเหี้ยอะไรกันนะเฮ้ย
ไอ้ไม้ปัญญาอ่อนเนอะ
เอาไป เหมาไปหมานี่อ่ะหมานี่อ่ะ
เอาไปเถอะเหี้ยมึงดูเอาไปเอาไป
นี่เอาหม้อมาตั้งนี่เร็ว
หม้อเนี่ย ทางใน
นี่ที่เรากับกินอยู่นี่
ไม่เอาอ่ะมาตรงนี้ดิ
ไม่เอาเหี้ย
เฮ้ยไอ้ไม้ตรงนี้
ให้
ม
มันหยด
กูไปกินน้ำ
า
รองน้ำอยู่นี่มึงมานี่ดิไอ้เหี้ย
มันเนอะ
อันนี้โม่ตั้งอยู่ดิมึงมานี่
ตั้งเหี้ยเลย
เดี๋ยวมึง report มันกีด report
ไอ้
มาเก็บมาเก็บนี่
เหี้ย
จงใจก่อกวนคนในทีมไอ้เหี้ย
มาเก็บดิ
ไอ้เหี้ยไม้ที่แบบ
มึงก็เอามาตั้งนี่ดี
เออ
วางไงวะบอย
คืออะไรวะ
เอ๊ะหม้อลอยฟ้าบอย ฮะ วางไงวะ
กูใช้ชีวิต
กด C อ่ะ
กด C แล้วก็เป๋าแล้วก็
แล้วมึงก็ลากหม้อไปตรงไอ้จุดไอ้เนี่ย
อ๋อได้แล้วนี่ไงรอแดกกันเลย
จุดสีวงกลมอ่ะ นี่แหละ รอกินเลยรอกินอย่ากดหยิบนะต่อยนะ ฮะ
ให้คนป่วยกินก่อนบอย
ใช้งานอยู่ใครมันใช้ใครมันใช้
เฮ้ยไอสัตว์ไหน
ไม่ใช่
ไอเหี้ยไม้อะดิ
ไอ้
กู
เหี้ยไม้ไหนกูยืนดูตัวเองอยู่
เหี้ยไม่ดูนี่เลย
กูโดนทุกอย่างไอ้สัส
เอ้ยมีคนลักหม้อไอ้เหี้ยนี่เอาหม้อไปแล้วนี่
มอมันให้ มอไปไหนนี่
ใคร
ไปอยู่ที่กู
ใคร ไม่ใช่กู
ไอ้ไม
เลิศ
้
พอเลือดเหี้ยอะไร
แล้วกูก็ยืนอยู่แต่กู
มึงรักหม้อ
กูยังอยู่นี่
ไอ้กินมึงหวงน้ำเหรอ
มึงตีหม้อไม่บอกเพื่อนอ่ะ
กูไม่ได้รัก
กูสายยืนไกลๆไอ้เหี้ย
กูไม่ได้รัก
อืม
<coughs> ฝนตกแล้ว
ใบยาสูบทำอะไรได้วะ
เฮ้ยคือกู
ไอ้กีดมึงลักหม้อหาพ่อมึงไอ้สัส
จะตายกันแล้วนี่เพราะว่าไม่ได้นอนแล้วก็ไม่มีที่อะไรแดกกันเลยนี่เราจะทำที่อะไรกันนี่
ก็มึงไปนอน
มึงก็เอาหม้อมาตั้งนี้
แล้วเลือดมันไม่มีเลือดไม่มีมึงก็จะว่ามันไม่ balance แล้ว work
แล้วหม้ออยู่ไหน
นั่นนะกันเหยียดไหมมึงไอ้เหี้ยเอ้ย
ในการนี่มาอะไรมันวางให้แล้ว มันสำนึกผิดแล้ว
เออไอ้ไม้มึงเหยียดไหมมึง
ซึ่งเราก็คิดแบบว่าอะไรคิด
กันมากดดื่มกันมากดดื่มน้ำเลย
กดอะไรดื่มอ่ะ
กด E ดื่ม
มันก็ มันก็เป็นแบบเอานี่ใช้งานเนี่ย
กด E กด E
กดอีก็ลากมาไปด้วยไหมนี่
ไม่กด E ทีเดียวนี่
ไม่มันขึ้นว่าใช้งานอยู่เราใช้ไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้น
เอาการเอาในหลอกนั้นดูดิ กด E
เฮ้ยเสียแดกแล้วไอ้เหี้ยพวกมึงแดกกันได้แล้วกูยังไม่ได้แดกเลยจะตายห่าแล้วไอ้เหี้ย
ไม่มีคนใช้งาน อ๋อเนี่ยกด E ทีเดียวคือดื่มถ้ากด E อีกทีก็เป็นการหยิบหม้อ
ไอสัตว์แดกแล้วลุกเลยไอ้เหี้ยไม่กูไม่ได้กินสักทีใช่ไหม
เออไอ้สัตว์แดกแต่แล้วไอ้เหี้ย
เฮียกูตื่นมากินน้ำแล้วกูนอนได้ไหมแล้วก็กูก็ตื่นมากินน้ำกูก็นอนกูไม่
เนี่ย
เออ
ทำไม่อยากทำ
กูจะนอน
ว่า
เฮียเลย
แล้วบอยกูจะนอนแล้วไอ้เหี้ยพลังงานกูหมดแล้วไอ้สัตว์ กู
ไอ้เหี้ยมึงระวังโดนตะขาบกัดนะไอ้เหี้ย
หาก่อนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยที่นอนอยู่ไหนวะ
นี่เสียงตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
กูที่นอน
ว่าต้องมีแน่
หรือที่นอนไหนกูหลับไอ้สัตว์เอ้ย
ไอ้เหี้ยไม่มีอารยธรรมอะไรเลย กดวางนอนเลยสัส
นี่มันนอนที่นอนนี่มาแล้ว
คุณหมดสติ
มึงอีกแล้วเหรอ
ไอ้เหี้ยปลุก เออปกกู
เป็นไรอะเกด
สลบไปอ่ะ
ไอ้นี่เข้าป่าไม่ได้แล้ว
ลูบหัวลูบหัวลูบหัวเลย
ปกกู
ต้องทำไงเนี่ยช่วยเหลือช่วยเหลือ เออกูช่วยแล้ว
เฮ้ยมีพลังงานแล้วอย่าหานอนกันดีกว่าเว้ย
เป็นไงว่ากินแล้วมีพลังไหม
บอกแล้วอย่าลักโม่ไอ้สัตว์ลักโม่แล้วไม่มีพลังงานเขาต้มยังไงอะลักโม่
ไอ้เหี้ยตื่นแล้วมันดูดน้ำไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูไม่ได้กินเลยสักหยดไอ้สัตว์มึงแดกกันหมดแล้วเนี่ย
ได้ได้ได้เดี๋ยวกูใช้ต่อให้
เอา
แล้วมีหม้อเดียวแล้วมาจุ่มตรงนี้ด้วยนะโคตรเหี้ยเลย
จุดรวมมาศูนย์ไอ้ที่ว่าหม้อต้มน้ำต้มอ่ะต้องหม้อเดียวนะ
มันบอกอันนี้มึงช่วยอ่านสมุดนี่กดตัว N แล้วช่วยอ่านนี่
โอ้ยตกใจ
มึงเป็นไรเล่านี่ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยตะขามันไต่มือแล้วคนลุก
ติดเลย
อะไรกัดกูยุงกัดสัตว์
เฮ้ยตะขาบ
ตะขาบกัดโอ้แม
ตัว่ ไอ้เหี้ย
มึงตีดิมึงตีมันดิฉกมันดิตะขาบอะ
ตะขาบอยู่ที่กู ที่ไอ้เหี้ยใจหายไอ้สัตว์ไอ้
ไอ้เหี้ยมึงโดนตะขาบกัดไอ้สัส
เหี้ย เฮ้ย
นอนไม่ได้แล้วชีวิตนี้
เฮ้ยหนอนปิงปิงปิงมึงเอาของออกให้กูไอ้เหี้ย
มึงไปนอนไปไปเรื่อยไป มึงไปนอนไป
ไอ้เหี้ยกูเสียสุขภาพจิตแล้วพวกมึงนี่โดนกัดกันบ่อยพวกกูสุขภาพจิตลดเนี่ย
กู เอา
ไอ้กิจดูมึงหยุดตายก่อนที่ไอ้
คุณตายแล้วไอ้
จิต
สัตว์
เหี้ย
มึงตายอีกแล้วไอ้เหี้ยจิตพวกดอม
หยุดตายดิ
บอยมีคำจะด่าแล้วอ่ะ
ไม่ข้างพอเผินตายเรื่อยๆนะเราสุขภาพจิตลดซึ่งเราจะเห็นพี่ไอ้สัส
ชิบหายเลยในปันเลือดวิญญาณไอ้เหี้ย
ไม่เห็นคนอื่นนะที่ไม่ใช่เหี้ยมันเหลือได้ไอ้เหี้ย
คนฟ้าแล้วกูว่ากูอยู่ตรงนี้ไม่ได้อะไรเหี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยเกมนี้น่ากลัวสั้นเลยกูไม่
ปลีกวิเวก
กูมาเลย
จบพี่ไอ้สัส
กูว่ากูต้องปลีกวิเวกแหละ ไม่ไหวอะ
เฮ้ยมึงช่วย
มันเรียกมึงนอน
มึงไปเวกที่เลยเอาตัวรอดคนเดียวมึงยังเอาไม่รอดเลยไอ้สัส
ไม่อย่างแรกอะมึงต้องสร้างบ้านกันก่อนมึงต้องสร้างบ้านกันก่อนได้หาอาหารนี่ยังมึง
เฮ้ยรู้ได้ไง คุณ
ไอ้เหี้ยสุขภาพจิตกูลดอีกแล้วใครมันทำอะไรนี่
ไม่ครับเลยเลย
ใครทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยเสียงใครวิ่งรอบบ้านนี่
เดี๋ยว บอยมึงอยู่นี่ก่อนปิงมันเกาะมึงไอ้เหี้ย
บอยร้อน บอยร้อนปะ
เฮ้ยใครวิ่งรอบบ้านวะ
ไอ้เหี้ยบอยร้อนแล้ว
ไม่มีใครวิ่ง
ไม่มีใครมีสักคนนะบอยร้อนดิ
เฮ้ยสุขภาพจิตกู
แกแล้วเพื่อนมึง
ไอ้เหี้ยเอาน้ำมะพร้าวมาให้กูกินเดี๋ยวนี้
กูบอกแล้ว กูบอกแล้วเมื่อคืนอย่าโดบเยอะ
ไอ้เหี้ยกูโหลแล้วกูวิ่งมั่วเลย
ไอ้เหี้ย
ไอ้เสียงข้างหู
บอยไปไหน แล้วบอยไปไหนไม่มีใครวิ่ง
ไอ้เหี้ยเสียงข้างหูโคตรน่ากลัวไอ้สัส
ไอ้
ลักหม้อเลยแม่งไม่มีใครช่วยกู
ไอ้สัส หลักโม่วันนี้กูไปพื้อ
ไอ้บอยอย่า
ไอ้เหี้ยน่ากลัวไอ้สัส
เอ้ย
เออมึงหวังโม่ก่อนนะ
มึงเฮ้ยเหี้ยอะไรคนอีกคนไอ้ไม้คนไอ้เหี้ยไอ้ไม้
มึงอย่าโม่เป็นตัวประกัน
กูตกใจการแม่งอยู่ดีมันอยู่หลังกู
เฮ้ยมันครับยังไงมันใช่เลยมั้งอะครับไงอะ
ไอ้เหี้ยใครวิ่งข้างหูกูไอ้เหี้ย ใคร
ไอ้เหี้ย
หู
อ๋อ
ไอ้เหี้ยคนลุกไอ้สัตว์ตะขาบไต่แขนเมื่อกี้ไหมเฮ้ยเสียงเหี้ยอะไรวะ
หู อายุ
ตัวอะไรร้องวะ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ยตัวเหี้ยนี่กัดกู
ตายซะมึงอ่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยพวกมึงอย่ามาตายใกล้ๆกูไปไกลไปตายไกลๆไอ้สัตว์
บอยรอด
เหี้ย กูเจอชะมดเย็ดแม่อุ้ย
ชะมดกัดด้วยเหรอ
มึงต้องจะหมดกัดมันอยากโอ้นี่มึง
กัด
ไอ้เหี้ยมันป๋าเท้ารูพนัน
เหี้ยกูกินน้ำไม่สักกูนึกว่า
มันจะยัดชนะ
โดนกัดจริงโดนกัดขา
ตัวเหี้ยได้ก็
ชะมดกัดไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมันข่วนขากูไอ้สัตว์ แม่งเป็นแค่ชะมดแท้ๆ
กูตัดขาให้เลยยัดแม่เฉาะขาไอ้สัตว์
อุ้ยมัน ข่วนสองข้างเลยมันข่วนสองข้างเลย
กูเฉาะ
เฮ้ยบอยรอดแล้วบอยรอดแล้วบอยทำลายตัวเอง
ไอ้เหี้ย
ขา
ทำยังไงดีวะ
เฮ้ยเราต้องครับไอ้ไม้นี่มันครับเขายังไงนี่ไอ้มันครับยังไงวะเราต้องดูตรงไหนสมุดเหรอ
ตั้งสติใหม่
ไว้ที่อาวุธอยู่ไหนอะ
บอยบอยขอใบนั่นดิ ใบยา
ไม่ตอบกูด้วยไอ้สัตว์
เอ้ยอะไรทำไมเราต้องให้ด้วยวะไอ้ใบนั่นอะ
กู จะคราฟคบ เพลิงอะกิจคบไฟอะแต่ว่ามันคราฟที่นี่ไม่ได้ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
เฮ้ยเราไปหาตรงอื่นไม่ตรงนี้มันบ้านคนป่าไอ้อะ
ใบยาสูบหน่อยได้ไหม
อยู่แล้วก็ตายหาพอดีไอ้สัตว์จริงนะเว้ย
มันส่งของให้เพื่อนยังไง
ไม่ นี่เก็บไปดิ
ขอบคุณครับ เคยกดใช้งานอยู่นี่ โอ้โหจะตายแล้ว ตาย
เก็บเชือกจากเถาวัลย์
เอ้ยอย่ามาตายใกล้กูไอ้สัสไปไกลๆนี่กูไม่อยากเห็นพวกมึงตาย
ไม่กระดูก เฮ้ย
เศร้าก่อนกูนอนหนีความจริง
ไปแล้วกูไปแล้ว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 
ไอ้เหี้ยไปตายไกลๆเต็นท์นะไอ้เหี้ยพวกมึงอะ
เฮ้ยบอยเปลี่ยนที่เถอะไอ้ตรงนี้มันไม่
กำลังห้ามเลือด
work แล้วเว้ยกูอะ
ไอ้เหี้ยใครวิ่งข้างหูกู
บอยบอยไปเถอะบอยไปสร้างตรงอื่นดีกว่า
ไอ้กิด
ฉันหิวน้ำฉันหิวน้ำ
บอยเลิกไป
อุ้ยอุ้ย อุ้ยจะไม่ใครตะโกนวะ ไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้เหี้ยมันพูดข้างหูกูไอ้สัส
ไอ้เหี้ยไม้ตายเหี้ยไปไอ้ไม้ไอ้สัตว์ไอ้เด็กเหี้ยไอ้ไม้ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน พูดข้างหูกูไอ้เหี้ยกูเฮ้ย
ไอ้เหี้ยโดนชะมดมันติดเชื้อไอ้สัส
เฮ้ย เฮ้ยเหี้ยคนบ้าไอ้สัส
ไอ้เฮ้ยบอยไม่มีเลย
ไอ้เหี้ย
ไม่มัน
ไม่มีเลย
ไอ้เหี้ยกูสุขภาพ
ตั้งสติ
เห็น
จิตไป
ตั้ง
ภาพหลอน
แล้ว
สติ
กัน
ไอ้บอยหลอนเลี้ยว
มันเห็นภาพหลอนเนี่ยเห็นภาพหลอน
ไอ้เหี้ย
อย่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันพูดข้างหูกู มันพูดข้างหูกู คนนอนหนีความจริง <laughs> ไปแล้วกู ไอ้มันจะไม่ตื่นไอ้สัตว์เย็ดแม่จะกว่าผีมันจะหายไอ้สัตว์
ไอ้ไม้เราเอาหม้อไปแล้วไปตั้งแคมป์ตรงอื่นกันไหม
เฮ้ยกิดอยู่นิ่งๆกิดอยู่นิ่งๆ
มึงคิดว่าไง
เฮ้ย
มีปิงเกาะตีนมึงกูเอาปิงออกให้
ไอ้เหี้ยมึงพาหมอจิตแพทย์มาหากูที่กูหัวแดงเงี้ยกูจะตายกูไม่อยากตื่น
ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ไป
มึงดูดิมึงเป็น
บอกให้เลย
นี่
เลือดมีเลือดที่ปิงเกาะมึงไหม
เดี๋ยวมันเริ่มมีปิงอีกใจเย็นกูออกให้ก่อน
เฮ้ยได้
ไอ้เหี้ยผมมึงพูดสุขภาพจิตมันเข้มแข็งจังวะไอ้เหี้ย
กูไม่ได้อ่อนแอไอ้เหี้ย
บอยมันกระจอกไง
ไอ้เหี้ย
นี่พวกมึงเลย
กูไม่น่าใส่เสื้อสี
เฮ้ยระวังปิ
นี่พวกมึง
นี้เลย
งเกาะปิ
การ
เฮ้ย
งเกาะปิงเกาะ
เละ
ไอ้เหี้ย
การ
เฮ้ย เฮ้ยคน
โอ้ย
ดูตัวเองกันปิงเกาะแน่นอน
ไอ้เหี้ ยคนป่าไอ้สัส
เราก็ดูตัวเอง
ไอ้
คนป่า
กดตัวทีใช่ไหมแล้วก็
บอยหลอน
เฮ้ย
ใช่ใช่กดอีกไปมาซึ่งกดหยิบออกได้เลย
ไอ้เหี้ยมันอยู่ข้างหูกูข้างหูกู
ไอ้เหี้ยนี่ก็โวยวายชิบหายเป็นเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
เฮ้ยมันมาตีกูไอ้เหี้ย
ไม่มี
ไอ้กิด
มันเป็นภาพ
เอาเราไหม
เกาะปิงเกาะกิดกิด
หลอน ภาพหลอนมาตีกูไอ้สัส
มึงเอาออกมึงไปไหนวะกิด
กูอยู่ที่เดิมเนี่ยไหม
เฮ้ย ไอ้กู ทำไม
รอดบอบแล้วด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยปิงไอ้เหี้ยปิง ไอสัตว์ก่อแขนมึง
เอ้ยกินอะไรนี่ต้องทำอะไร
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ไม่เรากลัวเราควรไปตรงอื่นเว้ยแล้วมาสร้างบ้านตรงอื่นดีกว่าเว้ยจริงๆไม่ไป
ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมันมีคนมาพูดข้างหูกูแล้วมีคนป่ามา jump scare เหี้ย
กูเก็บหม้อไว้แล้วมึงมาตามกูมานี่ตามกูมาดีกว่าไอ้สัตว์ไป
ไอ้เกดมึงพากูหนีความจริงนี่ดิเพื่อนกู
โอ้ย
ไม่เอาจริงเราต้องไปสร้างแคมป์เย็ดไหมไอ้เหี้ยอะไรกูโดนเหี้ยอะไรกูโดนเหี้ยอะไรวะอะไรกัดกูไอ้สัตว์
ไม่อยากอยู่แล้ว ไอ้เกดมึงโดนอะไรกัดแล้วไอ้สัส เฮ้ยกูโดนคนป่าตี
ไอ้เหี้ยกูโดนด้วยแต่กูโดนด้วยไอ้เหี้ย
เหี้ยคนป่าภาพหลอนตีกู ไอ้เหี้ยนี่เกมผวยได้ที่กูหลบเลยวันนี้
เฮ้ย ไอ้เหี้ยใครมาตะโกนที่ข้างหูกู เอาเลยสัตว์เอากูเลย
เอา มึงแล้ว
ไม่มึงดูหัวถ้าหัวมึงเริ่มแดงมันจะมีคนมาพูดข้างๆหูมึง
เอ้ยมันแดงแล้วมุ้ย
เห็นไหมว่ากูเหลื่อมแย่งกันเลยนี่
เอ้ยมึงเจอกูตายมึงโดนสะพัดมันสิ่งที่กูเจอไอ้พวกหัวลานเลยทัด
ไอ้ไม่ไปกันเถอะไม่ไปไม่ไปกันดีกว่าไป ไอ้เหี้ย ตะโกนข้างหูกูไอ้สัตว์ เอ้ามึงลุกจนเหรอ
เกณฑ์มึงเดี๋ยวมันจะโผล่มาเป็นตัวถ้ามันตีมือมึงเลือดลดด้วยเฮีย
โอเคกูนอนเลยสัตว์
อย่างนี้แม่งก็ไม่รู้ดิถ้าผมมาเป็นตัวเรานึกว่าหรือเราคิดว่าภาพหลอนแม่งก็ตีเราตาย
ตีแต่เราตีมันได้กัน แต่ว่ามึงจะสู้อยู่คนเดียวเว้ยมึงจะสู้อยู่คนเดียวเข้าใจปะเพื่อนจะไม่เห็นไหม
ตีแม่ง
เออจะสู้เนี่ยผาบรอดอยู่คนเดียวกันถ้ามันตีกันกันก็เลือดลดเมื่อกี้เราทุ่มมันตีอ่ะมันมาหลายตัว
เชียมันกลางอนาคตได้โมรอวะ
ไอ้เหี้ยมึงจะทุบผุดค้างหู้ด้วยทีนะกลัวไอ้สัส
เฮ้ยไอ้ไม้ไปสร้างบอยสร้างแค่ดีกว่าไอ้เหี้ยไม้
กูอีซี่กูไม่กลัวเดี๋ยวจะไปเสียงร้องเสียงเกม
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมันแทงกูตื่นมาเอากูเลยเหี้ยมันแทงกูไอ้สัส
ไหนวะ
คุณตาย
เอ้ยสุขภาพจิตกูลด35ใครตายต่อหน้ากูนี่
ไอ้ปันเลอตายต่อหน้ากูไอ้กูเด็กแป๊บเลยไอ้สัส
ไอ้เหี้ยกูจะบ้าแล้วไอ้สัส